ครับสวัสดีครับผู้ใหญ่ อ๋อใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับอยู่บ้านอะไรครับผู้ใหญ่
อยู่บ้านหนองตะแก้วครับ
หนองตะแก้วหมู่ที่เท่าไหร่ครับ
หมู่ที่8ครับ
หมู่ที่8นะฮะ
ครับผม
ผู้ใหญ่เอาหัวเชื้อเรื่องปุ๋ยกุมารทองมาใช้ในแปลงนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
ตอนแรกคิดยังไงถึงเอามาใช้ครับ
ก็มีเพื่อนมาแนะนำให้ว่าลองใช้ก่อนครับ
อ๋อลองใช้ก่อน
ครับผม
แล้วผู้ใหญ่ใช้ไปตรงนี้ กี่ลูกครับ
ลูกหนึ่งครับ
ลูกเดียว
ครับตรงนี้ครับ
ครับแล้วเห็นว่า พอสุดจากตรงใช้กุมารทองแล้ว มีขมวดเอาถุงปักไว้ใช่ไหม
ครับผม
แล้วต่อจากตรงนั้นไปใส่ปุ๋ยอะไรครับ
ปุ๋ยสูตรยูเรีย2 ครั้งครับ
สองครั้ง
ครับ
สองครั้งแล้วตรงที่กุมารทองนี้ กี่ครั้งใส่กี่ครั้ง
ใส่แต่ของอาจารย์ครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียว
ครับ
โดยบวกกับปุ๋ยอะไรนะฮะ
ปุ๋ยสูตร16ครับ
ปุ๋ยสูตร16นะครับ
ครับ
อ๋อแล้ว ครั้งเดียวแต่ตรงที่ถัดไปตรงนี้ฮะผมพาดไปนี่นะ
ครับผม
อ๋อตรงนั้น ใช้ใส่ปุ๋ยไปสองครั้งแล้วเหรอ
2 ครั้งครับครับ
อ๋อสองครั้งแต่ความงามตรงที่ใส่กุมารทองเป็นยังไงครับผู้ใหญ่
ก็2 ครั้งกับครั้งเดียวครั้งเดียวงามกว่าครับ
<laughs>
<laughs> ดูแล้วครั้งเดียวจะงามกว่านั้นเนี่ย
จะงามกว่าใช่ไหม
ปกติตอนแรกมันเหลืองนะ
ตรงนี้มันเหลืองครับอาจารย์
มันเหลือง
อ๋อ
มันเขียวขึ้นมาเลย
ตอนแรกเหลืองเหรอ
ครับมันเหลืองกว่าเขาตรงนี้
อ๋อมันเหลืองกว่าขาวแล้วผู้ใหญ่ก็เลยมาลองตรงเหลืองๆ
ครับ
ทั้งที่ตรงที่ใส่เคมีนั้นเขียวอยู่แล้วด้วย
ครับเขียวอยู่แล้วครับ
โอ้ แต่ตอนนี้กลับใส่ไปแล้วสองครั้งเคมี
ครับ2 ครั้งแล้วครับ
แต่ตรงกุมารทองนี้ครั้งเดียว
ครั้งเดียวครับ
นี่ครับภาพผมจะซูมให้ดูนะครับภาพของผู้ใหญ่
ครับ
บ้านอะไรนะผู้ใหญ่
หนองตะแก้วครับ
น้องตะแก้ว
หนองตาแก้วบ้านหนองตาแก้วผู้ใหญ่
ส
ชื่อจริงชื่ออะไรนะ
มัยครับ
ผู้ใหญ่สมัยนะ
ครับ
ถ้าคนทั่วไปก็รู้จักว่าผู้ใหญ่
สมัยครับ
อ๋อ
ครับ
นี่นะนี่ครับผู้ใหญ่อ๋อครับผมภาพ ที่ข้าวโพดที่เห็นนะครับนี่ฮะ
มันจะเท่ากันนะอาจารย์
โอ้โหนี่ครับผมซูมดึงมาเลยฮะดึงมาไกลๆเลยครับนี่ฮะ
มันจะ
ดึงมาเลยฮะดีนี่ครับ
คนที่มาดูปุ๋ยลองปุ๋ยนัดมาเนี่ย มาดู
เอาคุณนัดมาหน่อยดิ
มาขอเชิญหน่อยครับ
ครับมาหน่อยมาหน่อย
ทดลองตัวนี้มันเหลือง
ฮะมา ดูครับว่าเป็นยังไง นี่ฮะ
ใส่จุดเหลือง
โอ้โห
ว่า
ผู้ใหญ่ครับ แล้วมีคนมาถามไหมว่าตรงนี้ผู้ใหญ่ใส่อะไร
ไม่มีใครถามมีคนนี้คนรู้คนเดียวครับ
รู้คนเดียวใช่ไหม
ครับผมยังไม่บอกใครครับ
โอ้ ไม่บอกใครเลย
ครับเพราะเพิ่งยังลองอยู่ครับ
ยังไม่แน่ใจ
ยังไม่แน่ใจ
อ๋อยังไม่แน่ใจ
ครับ
แล้วตอนนี้มั่นใจ หรือยังครับ
ผมว่ามั่นใจแล้วครับเนี่ยมันเขียวขึ้นเป็นปกติครับ
ผิดปกติเลยนะ
ครับ
ทั้งที่ตรงนี้ก็ฝนก็แรงด้วยใช่ไหม
แรงครับเพิ่งฟื้นเนี่ย
แล้วเห็นว่าภาพไอ้ไล่ติดกันฝั่งตรงข้ามเขาใส่ปุ๋ยเคมีก็ปลูกก่อนนานเลยใช่ไหม
นานครับนานครับ
แล้วมองดูต้นตอนนี้ ของเราก็ของเขาก็ ต้นใกล้เคียงกันเลยนะ
ครับใกล้เคียงแล้วครับ
ใกล้เคียงกันเลยนะ
ครับ
เขาปลูกก่อนนานไหมฮะ
โอ้2 อาทิตย์ได้มั้งครับ
โอ้2 อาทิตย์เนาะโอ้โหสภาพครับนี่ครับนี่ฮะ ข้าวโพดที่เห็นนะครับ ใบเขียวดำ เป็นทิวแถวนะครับสวยมากนะฮะนี่ฮะ
แล้วมันจะเสมอกันนะอาจารย์มันเสมอเท่ากัน
เสมอเปี้ยเลยครับนี่
ตรงนี้ที่แรกมันเหลืองเนาะหนัดเนาะ
เหลืองมันเหลืองเลยแหละเลย
นี่ครับนี่คน
คนที่รู้ใส่
รู้ครับ
นี่ครับที่เดินมาเลยฮะนี่ฮะนี่ครับคนใส่ เชิญข้างในหน่อยครับ นี่ฮะ สิ่งที่เห็นครับ
มันเหลืองได้ที่แรกนะเหลืองได้นี่มันเขียว
โอ
เขาพิษเลยแหละพิษเขา
้ พลิกเลยอ่ะพี่เชิญเดินมาตรงผู้ใหญ่หน่อยครับ
เดินเข้ากล้องนิดนึง
เดินเข้ามานิดนิดหนึ่งเพราะว่านี่นะฮะ นี่นะครับดูนะฮะ
ขีดเขียนแน่ครับนี่ใช่
พี่ชื่ออะไรนะ
ถนัดครับ
พี่ถนัดใช่ไหม
ครับผม
พี่ถนัดนี่เป็นคนใส่ปุ๋ยหรือเปล่า
ครับ
ใส่ปุ๋ยแปลงนี้ใช่ไหม
ครับ
ตอนแรกพี่ถนัดเห็นปุ๋ยตัวนี้แล้วพี่ถนัดคิดว่าเป็นยังไงครับ
ตัวแต่มันไม่ดีเนาะเห็นในข้าวโพดมันเหลืองเนาะ
อ๋อ
ครับ
มันเหลืองแล้วก็
โอ้ข้าวโพดนี่เหลืองกินมันเหลืองคือใบนั่นน่ะเหลืองคือ
อ๋อเหลืองเหมือนใบอันนี้เลยนะฮะ นี่นะครับเหลืองเหมือนใบอันนี้เลย
ตัวนี้มันเริ่มเขียวขึ้นมาแล้วครับนี่
แต่นี่ไอ้
นี่ฮะ
ปุ๋ยมันถูกยอดมัน
นี่นะฮะนี่เหลืองเหลืองอย่างนี้ แล้วพอใส่ไปได้กี่วันครับพี่ถนัด
7 วันเองนะ
ประมาณ7
7 วันเอง
7 วันครับเนี่ย
วัน
7 วันนี่7 วันหรือพี่ใหญ่
7 วันครับ
7 วันครับ
7วัน
ผมใส่วันที่18
อ๋อวันนี้วันที่
แล้ว7 วันพอดี 25
25
25 7 วันพอดี
ครับ ครับ
7 วันนี้ พี่ถนัดคิดว่าได้อย่างนี้นี่ มันเป็นยังไงครับ
ก็ดีแหละครับมันเขียวดี
มันเขียวขึ้นมา
โอ้ไม่ได้นึกเลยเห็นเม็ดตอนแรกตกใจไหมว่าโอ้ยเม็ดอย่างนี้มันจะงามได้ไงใช่ไหม
ผมก็ว่าโอ้ยปุ๋ยยังกันนี่วะ ผมวางตรงนี้เลยเนาะ
<laughs> ว่าไงนะ
ผู้ใหญ่นี่เข้ามาหรอกครับผมก็ว่าปุ๋ยมันที่งามนี่ผมว่า
โอ้ <laughs> แล้วพอใส่ไปแล้วเห็น
เขาก็เล่าให้ผมฟังว่าถ้าไม่งามเขาให้ไปเอาตังค์คืนมา
ลองปุ๋ย
อ๋อ
ว่าจะไปเอาตังค์คืนก็ไหนปุ๋ยก็หว่านลงดินแล้ว
อ๋อว่างี้ <laughs> อ๋อแล้วทีนี้พอเห็นแล้วเป็นอย่างนี้นี่ มันพี่ถนัดว่า
งามได้งามเหมือนกับป่านเขาเอางาม
งามเลยใช่ไหม พอใจมากนะ
ครับ
นี่ครับสิ่งที่เห็นครับข้าวโพดครับเป็นอย่างนี้ผมซูมมันเลยนะครับนี่ครับสวยมากแล้วผมจะไม่ติดตามแค่นี้นะครับผมจะติดตามจนถึงวันที่ออกแล้วดูฝักกันดูผู้ใหญ่นะครับผมจะมาถ่ายภาพตรงนี้อีกครั้งหนึ่งดูนะครับที่มีต้นไม้อย่างนี้เลยนะ3 ต้นอย่างนี้นะผมจะจำไว้ท่านจำไว้นะครับ แล้วเดี๋ยววันที่ออกฝักเนี่ยผมจะมาถ่ายตรงนี้อีกครั้งหนึ่งว่าฝักขนาดไหนนะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่สมัยนะผู้ใหญ่สมัยนามสกุลอะไรครับ
พิษนอกครับ
พิษนอกนะฮะ ผู้ใหญ่หมู่ที่
8ครับ
8
8บ้าน
หนองตาแก้ว
หนองตาแก้วตำบลครับ
ปากช่องครับ
ตำบลปากช่องอำเภอ
ปากช่องครับ
ปากช่องจังหวัดนครราชสีมาส่วนพี่ถนัดนี้เป็นคนใส่กับมือ
ครับ
ใส่กับมือ 7 วันเป็นอย่างนี้นี่พี่ถนัดว่า มันรู้สึกว่ามันแปลกไหม
แปลกเลยครับ
เม็ด
ต้นนิดเดียวตรงนั้นน่ะ
เขียว
ตรงนั้นต้นจะตายเนาะ
มันจะตายอยู่แล้วครับ
เหลืองเลยแหละต้นมันเหลือง
มันฟื้นมาหมดเลย
เหลืองเลย
ครับเหลืองพอใส่มามันก็ต่างมาเลยในผลถูกกับ
โอ้โห
สีพนันเลยเปลี่ยนมาเลย
ผิด พลิกหน้ามือไปหลังมือเลย โอ้จากเม็ดดำๆไม่นึกว่าผู้ใหญ่เอาอะไรมาก็ไม่รู้ไม่นึกว่าจะงามโอ้ แล้วแต่เงี้ยเอาแล้วครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับครับผมครับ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 